สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องป้าเล็ก Channel คลิปนี้ก็มาอัปเดตโพสต์และร่วมแสดงความยินดีกับน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ ที่คว้ารางวัลศิลปินชายยอดนิยม สุดปังมากๆเลยค่ะ อัปเดตแรกของน้องไรอัลนะคะ เมื่อ สิบสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา พักสักนิดใช้ชีวิตผ่อนคลาย คืนนี้หลับฝันดีนะ แฮชแท็กไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ โพสต์ที่สองของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต ขอบคุณพลังรักจากทุกท่านครับ สัญญาว่าจะเป็นไรอัลคนเดิมแบบนี้ตลอดไป รักทุกคนนะครับ โพสต์นี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ดีต่อใจสุดๆ อ่านแล้วก็ยิ้มเลยนะคะ และโพสต์ที่สามจากบันเทิงเวิร์กพอยต์นะคะ ไรอัลสุดปัง คว้ารางวัลศิลปินชายยอดนิยมจากคลื่นลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ขึ้นแท่นเป็นนักร้องลูกทุ่งซุปตาไปแล้วสำหรับหนุ่มไรอัลกาจบัณฑิต ซึ่งนอกจากคิวงานจะแน่นเดินสายร้องเพลงอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดไรอัลก็ได้รับรางวัลศิลปินชายยอดนิยมจากลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรดิโออวอร์ด คลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก โดยใช้คะแนนของคนฟังโหวตศิลปินที่ชื่นชอบผ่านแอปพลิเคชันลูกทุ่งเน็ตเวิร์กของคนฟังทั้งประเทศ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก เฟซบุ๊ก ไรอัลกาจบัณฑิต เฟซบุ๊ก บันเทิงเวิร์กพอยต์ ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ และทางช่องป้าเล็ก Channel ก็ต้องขอร่วมแสดงความยินดีกับหนุ่มแว่นยิ้มหวาน สุดหล่อลูกชายแห่งชาติของแม่ๆด้วยนะคะ ที่ได้คว้ารางวัลศิลปินชายยอดนิยมจากคลื่นวิทยุลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ขอแสดงความยินดีกับน้องไรอัลไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ